สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรีนะคะ วันนี้พวกเราจะนำกิจกรรมดีๆ ไปจัดในโครงการ
โครงการพัฒนาเครือข่ายศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี ในชื่อกิจกรรมว่าวิทยาศาสตร์น่ารู้สู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนครับพี่บี
วันนี้นะคะเราจะไปที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีบ้านปี่ล็อกคี่ค่ะ
น่าตื่นเต้นมากเลยครับติดตามร่วมเดินทางไปกับเราเลยครับ
อย่าลุ เย้
ออกเดินไปตามเส้นทาง ทางที่เดินคาดหวังเอาไว้ งานที่ทำไม่ต้องสบาย ถึงเหนื่อยกายจะยังวาดหวัง ถึงอยู่ไกลห่างความเจริญ จะมุ่งไปตามอุดมการณ์ทางที่เดินแม้มีขวากน้ำจะก้าวไปสู่เส้นทางฝัน จะไปเป็นแสงดาวช่วยส่องทางที่อยู่ห่างไกล จะไปเป็นแสงจันทร์ชี้นำทางสว่างให้เธอ แม้จะถูกตีตรา ว่าเป็นครูบ้านนอกแม้จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนจน แม้หนทางที่ก้าวไป จะวุ่นวายโลกจะสับสน จะยอมเป็นครูจนจนเพื่ออุดมการณ์ มามอบความรักมาให้ความรู้ให้กับพวกหนู ที่อยู่แดนไกล มาเป็นคุณครูเป็นครูบ้านนอกมาเป็นแม่พิมพ์งดงามกลางใจมาเป็นแสงเทียนเพื่อชี้นำทางข้าราชการกำลังจะถูกลืมมาเป็นคุณครูที่อยู่ป่าเขาภูมิลำเนาไม่เคยจะหวนคืน จะไปเป็น แสงดาวช่วยส่องทางที่อยู่ห่างไกล จะไปเป็น แสงจันทร์ชี้นำทางสว่างให้เธอ แม้จะถูกตีตรา ว่าเป็น ครูบ้านนอกแม้จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนจน แม้หนทางที่ก้าวไป จะวุ่นวายโลกจะสับสน จะยอมเป็นครูจนจนเพื่ออุดมการณ์ จะยอมเป็นครูจนจนเพื่ออุดมการณ์
คนดีของหนู ลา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  คือครูคนดีคนเก่งของพวกหนู ลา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 คนดีของหนู ลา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  คือครูคนดีคนเก่งของพวกหนู
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
นะคะ ก็จะเป็นที่รอคอย เดือนนี้
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
ของทุกๆปีศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี
ครูผู้เสียสละ
เราก็จะขึ้นมา
ตน
ทำกิจกรรม
อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย
ให้กับเด็กๆวันนี้กิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่ครูใหญ่บอกไปนี่นะคะนักเรียน
ใช่จะวอนให้เห็นใจ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เครียดหรือเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
ความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตก
เป็นเรื่องที่เด็กๆสนุกสนาน แต่แฝงไปด้วยความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ต่าง โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกล
เราคือคนไทย
ไม่ใช่คนป่า เราดูด้อยค่า เพราะไม่ได้เล่าเรียน เหมือนคนหลงทาง ในยามชื่นช่ำ จิตใจชื่นช่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน สมเด็จย่าทรงให้แสงแห่งความรู้ ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูเหมือนอนุชัย โรงเรียนตชด.ป.ผมเด็กไทย ก็เกิดประกาย สว่างกว่าแสงเทียน เมื่อพระเสด็จ สู่ยังชั้นฟ้า เรา
เราคือคนไทย
ไม่ใช่คนป่า เราดูด้อยค่า เพราะไม่ได้เล่าเรียน เหมือนคนหลงทาง ในยามชื่นช่ำ จิตใจชื่นช่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน สมเด็จย่าทรงให้แสงแห่งความรู้ ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูเหมือนอนุชัย โรงเรียนตชด.ปผมเด็กไทย ก็เกิดประกาย สว่างกว่าแสงเทียน เมื่อพระเสด็จ สู่ยามช้ำฟ้า เราน้ำตา โดยแสงอะไร โอ้ต่อไปนี้ จะเป็นชั้นใด ว่างรันดวนใจ เมื่อพัดดับเทียน สมเด็จพระเทพพระทรงศึกษา
อยู่กองกับตชด
โสภณา คงตั้งตึกคนหลากหลาย วางไว้ ใช้ยาที่ผู้ชาย พวกเราน้อมใจ ถวายและภักดี
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมี
ครับหลังจากที่เราจัดกิจกรรมผ่านไปแล้วนะครับ1วัน เดี๋ยวเรามาลองฟังความรู้สึกของตัวแทนนักเรียนนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมดีๆที่เราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรีได้นำกิจกรรมและโครงการดีๆอย่างนี้มาให้กับน้องๆครับ
ให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับ
รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขที่ทำให้ได้จัดกิจกรรมที่มีความรู้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองถามนะคะ ว่ากิจกรรมภาพรวมเนี่ยน้องๆชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด น้องชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดคะ
การประดิษฐ์
การประดิษฐ์ลูกโลกทำไมถึงชอบกิจกรรมนี้ที่สุดคะ
เคยเห็น
เคยเห็นแต่ในภาพแต่อันนี้ได้เป็นของจริงเนาะได้มีของจริงเก็บไว้แล้วน้องล่ะคะ ชอบกิจกรรมไหนที่สุดเอ่ย กิจกรรมทำสบู่ทำไมถึงชอบกิจกรรมนี้เอ่ย
เพราะหนูอยากจะทำด้วยตัวเอง
อ๋ออยากจะทำด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็เป็นความรู้สึกของน้องๆที่ชอบกิจกรรมที่เราจัดให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของครูใหญ่นะคะ ว่ากิจกรรมที่ทางศูนย์วิทย์นำมาจัดเนี่ยทางคุณครูใหญ่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ เป็นกิจกรรมการลงพื้นที่ที่มีประโยชน์มากครับสำหรับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยยังขาดครูเฉพาะทางนะครับในด้านการสอนวิทยาศาสตร์ การที่ศูนย์วิทยาศาสตร์กาญจนบุรีได้มาให้จัดกิจกรรมในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์นั้นมีประโยชน์มากนะครับกับนักเรียน เพราะว่านักเรียนจะได้ประสบการณ์ตรงสังเกตการณ์แล้วมีความสนุกสนานครับ มีประสบการณ์ตรงในการทดลองต่างๆเนี่ยครับทำให้เด็กมีความรู้ความจำได้ดีกว่า
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโครงการดีๆของพวกเรานะครับ โครงการวิทยาศาสตร์น่ารู้สู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่บ้านปีล็อกคี่แห่งนี้นะครับ และติดตามชมโครงการดีๆของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรีในครั้งหน้าต่อไป ติดตามดูซิว่าอาจจะเป็นใกล้บ้านของท่านก็ได้นะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อยู่ไกลไกลไกล อยากให้ คุณหันมอง โรงเรียน ของหนู
คือคนไทย
ไม่ใช่คนป่า เราดูด้อยค่า เพราะไม่ได้เล่าเรียน เหมือนคนหลงทาง ในยามชื่นช่ำ จิตใจชื่นช่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน สมเด็จย่าทรงให้แสงแห่งความรู้ ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูเหมือนอนุชัย โรงเรียนตชด.ปผมเด็กไทย ก็เกิดประกาย สว่างกว่าแสงเทียน เมื่อพระเสด็จ สู่ยังชั้นฟ้า เราหลั่งน้ำตา โดยแสนอะไร โอ้ต่อไปนี้ จะเป็นชั้นใด หวังรันดวนใจ เมื่อพัดดับเทียน สมเด็จพระเทพพระ ทรงศึกษา ทรงพนามคงตั้งเกิดคนหลากหลาย วางไว้ ใช้ยาที่ผู้ไทย พวกเราน้อมใจ ถวายและภักดี เราไม่ได้เล่าเรียน เหมือนคนหลงทาง ในยามชื่นช่ำ จิตใจชื่นช่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน สมเด็จย่าทรงให้แสงแห่งความรู้ ทรงอุปถัมภ์ ค้ำชู